จูงกะสวัสดีจ้า โมตีไทย โมตีไทย สำหรับวันนี้ก็มาอีกแล้วจ้า วันนี้ก็มากับเมนูผัดผักอีกแล้ว สำหรับวันนี้ก็เป็นเย็นวันอาทิตย์ อันนี้ก็ทำห่อไปกินที่ทำงานอีกแล้ว พรุ่งนี้ก็เช้าวันจันทร์ เช้าวันจันทร์ ผักอันนี้ก็ซื้อมาจากร้านพี่บัง ซื้อมาจากร้านแขก เมื่อรอบก่อนโพสต์วิธีทำอาหารของผักนี้ออกไป มีคนมาคอมเมนต์บอกชื่ออยู่ แต่ก่อนนี่ไม่รู้จักชื่อเนาะ เขาบอกชื่อภาษาอังกฤษอยู่แต่นี่จำไม่ได้ ผักที่เราเรียกภาษาเขมรว่าผักปะตีนั่นแหละ กลิ่นหอมเหมือนปะตี ตอนนี้รู้แล้วว่าปะตีภาษาไทยเขาเรียกอะไร มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าปะตีภาษาเขมรแปลเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าผักโขม ตอนที่ทำกับข้าวกลิ่นออกมาจะเหมือนมาก เหมือนผักโขมบ้านเรา แต่พอกินเข้าไปอ่ะมีคนมาคอมเมนต์ถามอยู่ว่ารสชาติเป็นยังไง คิดตั้งนานคิดไม่ออก เพิ่งมาคิดออกเมื่อสองสามวันก่อน ว่ารสชาติเหมือนคล้ายๆกับไอ้ยอดผักไอ้นั่นอะรสชาติอร่อยเหมือนยอดฟักทองไงยอดฟักทองยังไงอย่างนั้นเลย เพิ่งคิดได้ว่ามันเหมือนอร่อยจริงๆ ต่อไปถ้าใครอยากกินยอดฟักทองที่นี่ไม่มีขายเนาะ เดี๋ยวจะซื้ออันนี้แหละมากินแทนมาผัดแทนยอดฟักทอง รสชาติเหมือนกันเลย แต่กลิ่นนะกลิ่นหอมเหมือนผักโขมเหมือนปะตีบ้านเรา อันนี้ก็แอบลอยเอาถั่วงอกมาใส่นิดนึงผสมกันไปปนกันไป เพราะว่าถั่วงอกมันเหลือมาจากเมื่อวันก่อนเนาะกินเหลือนิดนึงจะทิ้งก็เสียดาย ส่วนน้ำมันที่ใช้อันนี้ก็เป็นน้ำมันงา ผัดผักเมนูผัดผักที่ไรต้องใช้น้ำมันงาทุกทีมันจะหอมอร่อย แต่ว่าน้ำมันงาอันนี้มันใกล้จะหมดแล้ว ส่วนขวดนี้ก็เป็นเต้าเจี้ยว อันนี้ก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสเห็ดหอมใส่เข้าไป ส่วนน้ำตาลทรายก็ใส่ตอนตำพริก พริกมันจะได้ไม่กระเด็นเข้าตา ผัดไปด้วยทำกับข้าวไปด้วย จามไปด้วย จามหนักมากเลย น้ำมูกไหลน้ำตาไหล โอ้ยเนาะ มีคนเขาแนะนำมาวิธีที่ผัดยังไงไม่ให้มันจามไม่ให้มันไอ คือเราใส่ผักไปก่อนแล้วค่อยเติมพริกเติมอะไรทีหลัง ถ้าเติมพริกก่อนมันจะไออย่างนี้แหละตลอด มันจะจาม ผัดผัดแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำ ผัดผัดแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำสองสามรอบ ไม่ใช่อะไรหรอก มันจาม จามพริก น้ำมูกมันก็เลยไหล เลยต้องไปเอาออก <laughs> ใส่ไข่ไปฟองนึง อันนี้ก็เป็นเมนูมังสวิรัติค่ะ มังสวิรัติกินไข่ได้ บางวันก็กินเจ บางวันก็กินมังสวิรัติกินอยู่สองอย่าง จามหนักมากเลยทั้งจามทั้งไอ ผัดเองจามเองไอเอง ทรมานเวอร์ ทรมานจมูกอร่อยปากอยู่ ผัดรอบนี้ค่อนข้างจะเผ็ดเหมือนกัน ไม่อยากกินเผ็ดมากในที่ทำงาน เพราะว่าถ้ากินเผ็ดที่ไรมันจะปวดท้องตลอด ปวดท้องในที่ทำงานมันก็ไม่ดีเนาะ ถ้าปวดท้องบ้านเรายังพอได้นอนได้พักผ่อนได้อะไร แต่นี่พกกล้วยพกผลไม้ไปตลอดในที่ทำงาน เวลากินเผ็ดแล้วปวดท้องให้กินผลไม้ตาม พวกกล้วยพวกแตงโมพวกอะไรเนี่ยน่ะ เราจะหายทันทีเลยเวลากินเผ็ดอ่ะมันจะไม่แสบท้อง เสร็จแล้วกับข้าวเรา